อาการปวดหลังใส่รากฟันเทียมเกิดขึ้นได้ไหม แล้วแก้ไขอย่างไรไปดูกันเลย เฮ้ทุกคนก่อนรับชมสาระดีๆ ฝากติดตามพี่หมอโชคในช่องทางต่างๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องพี่หมอโชคทุกคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับเคสนี้เนาะมาเล่าให้ฟังเคสนี้ในคนไข้จริงเนาะคนไข้ใส่รากฟันเทียมไปแล้วฟันหน้านะครับแล้วก็มีอาการรู้สึกตึงๆที่ฟันหน้าตึงมากตึงมา2 อาทิตย์แล้วยังไม่หายตึงนะครับทีนี้สิ่งที่จะเล่าให้ฟังก็คืออันที่1คือ สิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับอันที่1คือ ตัวฟันรากเทียมใส่ไปปุ๊บมันมีการเบียดกัน นึกภาพลักษณะจะเหมือนกับการเคลื่อนฟันพอมันเบียดปุ๊บฟันมันจะเคลื่อนออกไปอีกตำแหน่งนึงถูกไหมครับพอมันเบียดอ่ะมันก็จะเหมือนกับเรา ดัดฟันดัดปุ๊บพอมันเข้าเป็นตำแหน่งที่มันไหวแล้วมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยรอประมาณสัก2 อาทิตย์ถึงเดือน1 เดือนประมาณเราเหมือนเราเคลื่อนใส่เหล็กอะประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็จะเคลื่อนต่อถูกไหมครับถ้าใครเคยดัดฟันเนาะ ถ้าเกิดขึ้นนะครับเมื่อเราใส่รากเทียมเสร็จปุ๊บตึงๆช่วงแรกๆแล้ว2 อาทิตย์ยังไม่หายตึงอะถ้ายังไม่หายนะครับก็กลับมาดูได้แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดจากอันนี้เกิดจากแรงผลักเนี่ย ประมาณเดือนหนึ่ง2 อาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งก็จะค่อยๆดีขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นแค่ 2-3 วันเองแหละแต่ถ้าเป็นเยอะต้องมาดูกัน อีกอันนึงนะครับเกิดขึ้นจากอะไรได้อีกก็คือตัวฟันเดิมเองนะครับมีการบิดเก้นะครับสภาพตัวรากเองนะครับไม่ได้ ความพร้อมของฟันนะครับเนื้อแปลว่าตัวฟันเองอาจจะมีอะไรพยาธิสภาพซ่อนอยู่หรือเปล่าตัวเอ็นของฟันที่ยึดอยู่อาจจะไม่ได้ดีอยู่แล้วหรือเปล่าเพียงแต่ยังไม่มีอาการยังไม่ได้สังเกตส่วนใหญ่ที่เจอคือคนไข้ไม่จับสังเกตมาก่อนเพราะเมื่อก่อนไม่มีฟันพอมามีเราก็จะสังเกตว่าเนี่ยคือของใหม่ แปลกปลอมเราเอ๊ะมันใช่ไหมเป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งอันนี้คือเล่าให้ฟังทุกคนว่าเจอหมดนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือส่วนใหญ่ก็จะให้คนไข้ wait and see คือรอดูประมาณ1 เดือน2 อาทิตย์แล้วแต่บางคนหลังๆพี่หมอเช็คประมาณ3 เดือนเพราะว่าบางทีไม่ใช่แค่เรื่องของฟันเป็นเรื่องของการฝึกเคี้ยวความมั่นใจปรับตัวนะครับรอยยิ้มฝึกการกัด บางคนที่ต้องฝึกการเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยฝึกการกินใหม่นะครับเพราะว่าฟันเนี่ยมันเป็นตำแหน่งใหม่หมดเลยนะครับจากไม่มีมามีเนี่ยมันเหมือนแขนเทียมขาเทียมนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องฝึกนานนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นหลังๆเนี่ยเวลาพี่หมอเช็คเนี่ยทำใส่ฟันเสร็จเนี่ยก็จะเช็คหลักเดือนขึ้นไป1 ถึง 3 เดือนเพราะว่าเราพี่หมอเดี๋ยวนี้ไม่ใส่ซี่เดียวนะบางทีใส่เป็นแบบทั้งแถบเลย5ซี่7ซี่เงี้ยเหมือนอวัยวะใหม่ต้องฝึกกายภาพใหม่อีกช่วงหนึ่งเลยนะครับอ่ะทีนี้กลับมาที่เคสนี้เมื่อเราใส่รากฟันเทียมเสร็จแล้วเรามีอาการปวดเกิดขึ้นได้2อย่างนะครับก็คือเกิดจากมันผลักเอ็นมันบวม นะครับแล้วก็มันสักพักก็จะหายนะครับหรืออีกอันหนึ่งคือคนไข้จับสังเกตเองซึ่งข้อ2เนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะครับอ่ะ ทีนี้ถ้าตกอยู่ที่ข้อ1ฟันมันเบียดกันจนมันเอ็นมันอักเสบมันมีการเคลื่อนตัวของฟันฟันมันจะเคลื่อนได้มันมีการอักเสบก็คือมีการทำลายข้างหนึ่งมีการสร้างข้างหนึ่งอันนี้มันเหมือนหลักการของการเคลื่อนฟันนะครับเพราะฉะนั้นในมุมพี่หมอคือถ้าเกิดจากข้อ1เนี่ย สิ่งที่แก้มีอะไรได้บ้างถ้าคนไข้อยากได้ตำแหน่งเดิมเลยไม่ให้ฟันเคลื่อนเลยวิธีที่1คือถอดออกก่อน ถอดออกก่อนให้ฟันมันเอ็นมันหายอักเสบก่อนให้มันกลับตำแหน่งที่มันโอเคก่อนนะครับนะวิธีที่1ถอดปุ๊บรอหายแล้วก็รอแล้วค่อยใส่ใหม่ นี่คือ ถอดสบายใจแล้วก็ใส่ วิธี2คือไม่ต้องทำอะไร <laughs> รอต่ออีกสักช่วงหนึ่งเพราะเดี๋ยวมันจะอยู่ในตำแหน่งของมันเองแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นวิธีที่2นะครับ วิธี3คือนะครับ วิธี3คือถ้าอาการสมมุติเนี่ยแค่เอ็นอักเสบแล้วมันหายก็คือจะอยู่ใน2อันนี้แหละนะครับ วิธีที่3คือ ก็คือ ถ้ามันไม่หายเลยและเอ็นมันอักเสบมากขึ้นมีหนองปลายรากอะไรเงี้ยอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับหรือเพราะว่าพยาธิภาพของฟันเองมันไม่ได้ดีอยู่แล้วซึ่งมันกรณีเป็นแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็รักษารากไปเลยจบนะครับก็หายแน่นอนทีนี้ส่วนใหญ่ก็จะให้พยายามให้ตกอยู่แค่1หรือ2นะครับให้มันเบาที่สุดนะครับซึ่งถ้าถอดแล้วรอคนไข้ happy ก็ยินดีนะครับแต่วันนี้คนไข้มาถามพี่หมอว่าพี่หมอครับถ้าเราจะแค่กอให้มัน เบาๆให้มันไม่โดนแล้วมันจะดีขึ้นเป็นไปได้ไหมผมบอกว่าเป็นไปได้แต่ว่าเป็นไปได้ยากให้นึกภาพว่า ซี่นี้ซี่ตรงกลางเนี่ย เหมือนแขนเรามันมีการอักเสบอยู่ มันใช้งานหนักแขนมันเอ็นมันอักเสบถูกไหมพอเอ็นอักเสบเนี่ยสิ่งที่คุณหมอ เกี่ยวกับแขนและขาไม่เกี่ยวกับหมอฟันเลยเนาะเอ็นอักเสบทำไงดีครับก็คือแขนเราใช้งานหนักถูกไหมหมอให้ทำอะไร ใครรู้คอมเมนต์เลยใช่ไหมให้ทำอะไรครับก็คือให้พักแขนไม่ให้ใช้แขนหนัก แปลว่าไม่ใช้หนักคือต้องไม่มีแรงกระทำ ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเอ็นอักเสบก็คือไม่ให้มีแรงกระทำไม่ให้เคลื่อนไหวแรงๆเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ให้ใช้งานหนักก็คือต้องเอาแรงออกเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็คือจะให้ถอดออกเลยแต่เจียเพียงเล็กน้อยเนี่ยแล้วหวังว่ามันจะหาย แปลว่า เอ็นตรงเนี้ยมันยังมีแรงกระทำอยู่ถูกไหมถ้าเราเจียเยอะพอ ใส่กลับไปมันตำแหน่งมัน ไม่ใช่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันจะเกิดช่องว่าง เพราะฉะนั้นการแก้ของพี่หมอที่คนไข้ร้องขอว่า ขอให้เจียนิดนึงแล้วใส่กลับไปคำถามคือเจียแค่ไหนเจียนิดเดียวก็จะไม่หายอยู่ดีแต่ถ้าเจียเยอะ ก็โบ <laughs> ก็ห่างก็คืองานที่ทำมาก็คือเสียอยู่ดีเพราะในมุมพี่หมอคือเราให้ถอดเลยถ้าแบบเป็นตกเป็นข้อเนี้ยคือถอดเลยให้ฟันมันหายก่อนให้ make sure ว่ามันแค่เอ็นอักเสบเท่านั้นถ้าฟันมันหายปุ๊บเอ็นอักเสบหายแล้วตำแหน่งนี้นะเวลาเราใส่รอบหน้ามันมีความแข็งแรงมากขึ้นถูกไหมเราใส่ปุ๊บอัดตึงครับหมอเอาให้มันพอดีที่สุดไปวัดกันตอนนั้นดีกว่าเหมือนเวลาเราเอ็นอักเสบอะเราต้องผ่าตัดอะคุณหมอส่วนใหญ่เขาจะไม่ผ่าตอนที่มันอักเสบนะเพราะหมอเองก็กะระยะทุกอย่างมันก็ยากไปหมดมันมีการบวมระยะมันไม่ได้นู่นนี่นั่นมันหมดเลยเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่หมอจะ wait and see ให้มันหายก่อนให้มันจบก่อนแล้วค่อยมาทำเหมือนกันวันนี้ถ้าคนไข้ขอให้ผมเจียผมอธิบายกับคนไข้แบบ ตอนแรกผมจริงเหรอครับหมอผมบอกผมกล้าอัดกล้องเลย <laughs> กล้าถ่ายโดยบอกทุกคนเลยว่าถ้ากรณีแบบเนี้ยให้ถอดให้พักก่อนให้มันเบาก่อนให้มัน make sure ว่าซี่เนี้ย มันไม่มีพยาธิภาพไป และไม่ได้เกี่ยวกับรากเทียมแค่มันบังเอิญมาอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันแค่นั้นเองมันอาจจะเกี่ยวกัน whatever นะครับแต่ว่าเราเอา สาเหตุที่คนไข้รู้สึกออกก่อนปุ๊บ หรอถ้ามันหายก็คือเราใส่รอบหน้า เจีย ให้มันเบาที่สุดแล้วคนไข้รับได้ไหมต้องไม่โบแล้วก็โอเคมันก็ make sense ถูกไหมครับอันนี้คือไม่เชียร์ให้ แก้วันนี้ไม่ให้แก้แบบให้พอดีวันนี้เพราะมันจะไม่มีทางพอดีเพราะว่าคุณพอดีคำว่าพอดีก็เกิดช่องโหว่ขึ้นแรงก็ยังกระทำที่ฟันอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นในมุมพี่หมอคือต้องบอกว่าก็มี2ทางเลือกคือเราถอดก่อนหรือเราจะรออันนี้ก็แล้วแต่อยู่ที่คนไข้เลือกนะครับ ส่วนตัวก็ต้องเอ็กซเรย์ดูก่อนว่าปลายรากมีปัญหาไหมนะครับก็คงประมาณนี้ทีนี้มึงบทสรุปนะครับสิ่งที่อยากเล่าให้ฟังนะครับก็คือในการใส่รากฟันเทียมเนี่ยหลังการใส่รากฟันเทียมเนี่ยคนไข้อาจจะมีความรู้สึกตึงแน่นนะครับหรือในเคสนี้เนี่ยคนไข้รู้สึกว่าปวดนะครับ เกิดขึ้นได้แน่นอนในกระบวนการรักษาหรือแก้ไขเนี่ยเราจะทำวันนั้นเลยก็ได้นะครับแต่ว่าการรักษาต้องคิดด้วยหลักและเหตุและผลเช่นการที่ฟันแน่นถ้าคนไข้รู้สึกว่าเบียดมากนะครับโดยปกติอย่างที่เล่าไปแล้วเนาะถ้าแน่นมากเราก็ต้องถอดออกนะครับถ้าคนไข้ปวดนะครับพอแน่นมากนะครับ ตำแหน่งฟันที่มันเคลื่อนก็จะเหมือนกับการดัดฟันผ่านไปสัก2อาทิตย์เดือนหนึ่งก็จะหายปวดนะครับเป็นตำแหน่งที่ดีเพราะฉะนั้นไม่ต้องแก้นะครับแต่ถ้าในกรณีที่ปวดมากอยากให้แก้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราก็ต้องถอดออกก่อนเพื่อให้มันตำแหน่งมันดีที่สุดนะครับ เพื่อ ดูด้วยว่าตัวฟันตรงกลางที่มีการเบียดเนี่ยหักมีอาการอักเสบใดๆหายไหมเพราะถ้าไม่หายนะครับ สิ่งที่มักจะเจอก็คือที่หมอมักจะเจอคือว่าเวลาที่เราทำสองซี่เนี่ย ใกล้ๆกันคนไข้มักจะปวดฟันซี่ตรงกลางหรือซี่ข้างๆเหตุผลก็คือว่า สภาพฟันเองไม่ได้ดีมากอยู่แล้วเวลากลับมาทำจริงๆเนี่ยตัวเขาเองไม่ได้ดีมากกลับมาใช้งานจริงๆคนไข้จะรู้สึกหรืออีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือว่า เราไม่เคยสังเกตฟันว่าซี่นี้มันมีการเคาะแล้วมันเจ็บหรือเปล่าแต่พอกลับมาใช้งานจริงๆเนี่ยเรามอนิเตอร์เราสนใจตรงนี้เป็นพิเศษเลยก็ทำให้ รู้สึกว่าซี่นี้มันไม่โอเคหลังการใส่รากฟันเทียมเพราะฉะนั้นในมุมของหมอโชคนะครับถ้าใส่รากฟันเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าคนไข้ไม่สบายเนี่ยมันควรจะต้องแก้ไขแต่คำถามคือในบางเคสอย่างเคสนี้เนี่ยพี่หมอเลือกจะไม่ได้แก้ไขให้เหตุผลคือถ้าแก้ มันต้องแก้ในแบบที่ต้องถอดซึ่งคนไข้ไม่สะดวกที่จะถอดอันนี้คนไข้เป็นคนเลือกเนาะแต่ถ้าจะแก้แค่เจียเฉยๆเนี่ยในเอ็นที่มันมีการอักเสบมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนักเพราะฉะนั้นถ้าแก้แล้วไม่ได้ช่วยมากนัก อาจจะไม่แนะนำให้ทำนะเพราะฉะนั้นการรักษาใดๆเนี่ยมันต้องมีหลักคิดหรือว่าเหตุหรือผลในการดูแลคนไข้ก่อน ส่วนทำนะครับหรือไม่ทำอย่างเคสนี้เนี่ยเลือกที่จะใส่ไปก่อนนะครับเป็น choice นะครับคนไข้เลือก way นี้พี่หมอรับนะครับโอเค แต่ในบางกรณีเช่นคนไข้บอกขอเจียนิดนึงให้มันจะดีขึ้นได้ไหมพี่หมอบอกว่าไม่น่าจะดีขึ้น เพราะว่าเจียเสร็จปุ๊บตัวทั้งหมดมันยังไม่อยู่ในตำแหน่งที่มันควรจะเป็นสุดท้ายเจียอีก เจียมากเจียน้อย สุดท้ายถ้าเจียมากแล้วช่องมันห่างเกิดขึ้นครอบก็ต้องทำใหม่ ซึ่งอันเนี้ยมีแต่แย่ลงก็เลยแนะนำคนไข้ว่าให้ wait and see รอดูก่อน ถ้ามีปัญหายังไงดูแลให้อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจเพราะการทำรากฟันเทียมนะการใส่ฟันเนี่ยสิ่งสำคัญมีปัญหาเนี่ยมาถามได้นะครับ แต่ในการแก้ไขปัญหาเนี่ยคุณหมออย่างพี่หมอโชคเนี่ยต้องมีหลักคิดว่าเราจะแก้อะไรเพื่ออะไร ไม่ใช่ว่าคนไข้มาเราก็แก้ไปเรื่อยไม่งั้นจะไม่จบ เพราะฉะนั้นนะครับ การทำรากฟันเทียมนะครับ แนะนำว่าควรทำกับคุณหมอที่เราไว้ใจนะครับ แล้วก็ดูแลกันอย่างต่อเนื่องมีปัญหาในหลังทำก็ดูแลกันไปนะครับ ก็คงฝากไว้ประมาณนี้ ฝากคอมเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับตอนนี้ สวัสดีครับ